คาหน้าบ้านนะครับส่วนมากนะครับถ้าเป็นทาวน์โฮมเนี่ยเขาจะไม่ทำฝ้าระแนงเขาจะทำเป็นแบบอ่าเมทัลชีท พี ยู นะครับแล้วก็ส่วนโครงเหล็กเนี่ยก็แล้วแต่งบประมาณแล้วกัน สมมุติว่าตอนนี้นะครับเราใช้แบบเป็นเหล็กหน้าใหญ่ อันนี้คือถ้าเป็นบริษัทก็คือเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล คือเหล็กหกบนเหล็กสี่ล่าง turn กัน เวลาคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะมองจากมุมนี้เข้าไปนะครับก็จะเห็นเสาแผงเห็นเสาเดี่ยวนะครับในส่วนนี้ก็จะมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีบ้านหลังมุมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เสาแผงดีกว่า ซึ่งรางน้ำในส่วนนี้นะครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าเราใช้รางน้ำเป็นสแตนเลสนะในส่วนนี้คุณจะเลือกก็ได้ว่าจะทาสีดำด้านก็ได้ หรือ จะไม่ทาสีดำด้านเหมือนแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือคุณเลือกได้เลย ถ้าบางคนอยากจะโชว์สแตนเลสนะครับอยากจะโชว์เงินเงินเพื่อที่จะ match กับฉนวนของหลังคาเนี่ยฉนวน พี ยู เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันก็ไม่ต้องทาสี การเดินท่อไฟนะครับการเดินท่อไฟเนี่ยเราจะเลือกใช้ท่อกลมสีขาวนะท่อกลมสีขาวตรงนี้เนี่ยก็จะตัดกับเหล็กสีดำด้านนะครับมันก็จะ match กันมากๆเลย สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาวิว แปดทับหนึ่ง ดอนเมืองสรงประภาหลังนี้เลย พฤกษาวิวโครงการนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นโครงการที่มีมาก่อนหน้าแล้วก็คือมีมาหลายโครงการแล้วนะครับและตรงเนี้ยเฟสเนี้ยจะเป็นเฟสใหม่เขาเลยทับหนึ่งนะครับเฟสเนี้ยเป็นเฟสใหม่ก็คือนู่นเลยไปถึงสังกะสีนู่นเลย โครงการอย่างนี้นะฮะต้องบอกว่าเขาก็ซื้อที่ดินทิ้งไว้เนาะนะอย่างโครงการน่ะข้างหน้าน่ะก็จะเป็นแบบบ้านมีบ้านเก่าๆด้วยนู่นน่ะมุมนู้นน่ะนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมีเขาเรียกโครงการงอกแล้วกันนะครับซึ่งเฟสเนี้ยเป็นเฟสที่ต้องบอกว่า เป็นเฟสใหม่เนาะแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยของเขาเนี่ยถ้าเป็นบ้านแบบนี้นะเอ่อจะเป็นตัวบ้านแบบเก่าอันเนี้ยผมเคยมีบ้านทรงนี้ด้วยตอนนี้ก็ยังมีอยู่ผมเคยซื้อมา renovate อยู่นะครับตอนนั้นซื้อมา renovate เนี่ยซื้อได้ถูกมากซึ่งซื้อมาแบบบ้านโดนน้ำท่วมนะซื้อมาแค่หกแสนเอง นะครับพอ renovate เสร็จอะไรเสร็จเอาเข้าแบงก์ประเมินได้ประมาณล้านสี่กว่าล้านห้านะครับโหเยอะมากตอนนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับเนื่องจากถ้าคุณรู้นะรู้ว่า คนอยากขายใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อเสร็จมา renovate รู้ช่องทางคุณเอาเงินเข้าแบงก์เนี่ยคุณลงทุนไม่ถึงล้านอย่างผมลงทุนไม่ถึงล้านผมเอาเงินแล้วก็เอาบ้านเข้าแบงก์ได้เงินออกมาใช้นะครับออกมาหมุนเวียนนะครับก็เป็นการลงทุนที่ดีนะครับสมมติว่าดอกเบี้ยแบงก์ดอกเบี้ยบ้านอยู่ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะถ้าคุณเอาไปลงทุนในพวกกองทุนเช่นกองทุนอสังหาก็ได้ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็คุ้มกว่านะครับอันนี้นอกเรื่องไปไกลแต่ว่ากลับมาตรงงานของเราดีกว่าหลังนี้มีงานทั้งหมดสองจุดนะครับงานจุดแรกคือหลังคาหน้าบ้านและจุดที่สองจะเป็นห้องครัวหลังบ้านนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปหลังคาหน้าบ้านละกันมาดูกันดีกว่าว่างานหลังคาหน้าบ้านเนี่ยเป็นยังไงตามมาครับ ต้องบอกนะครับว่างานหลังคาหน้าบ้านนะครับ ส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นทาวน์โฮมเนี่ยเขาจะไม่ทำฝ้าระแนง เขาจะทำเป็นแบบอ่าเมทัลชีท พี ยู นะครับ แล้วก็ส่วนโครงเหล็กเนี่ยก็แล้วแต่งบประมาณแล้วกัน สมมุติว่าตอนนี้นะครับเราใช้แบบเป็นเหล็กหน้าใหญ่ อันนี้คือถ้าเป็นบริษัทก็คือเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล คือเหล็กหกบนเหล็กสี่ล่าง turn กัน เหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยราคาของเราเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่าค่าเหล็กมันแพง แต่ถ้าคุณอยากใช้เหล็กแบบว่าแบบไม่แพงมากอย่างไซส์ M ไซส์ M ก็ประมาณนี้ไซส์ M ไซส์ L จะเป็นหน้าเหล็กที่เล็กลงนะครับ ถ้าหน้าเหล็กแบบนี้นะครับ เราก็จะมีการ ราคาก็จะแบบไม่ได้แบบ add ขึ้น หรือบางทีก็ปรับลงอยู่ที่ขึ้นกับหน้าเหล็กด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นโครงเหล็กแบบนี้ครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เหล็ก เอ็กซ์ แอล ดีกว่า เอ็กซ์ แอล ไซส์ของบริษัทนะ คือเหล็กหกคูณสองด้านบนเหล็กสี่คูณสองด้านล่าง turn กันเนี่ยมันจะดูเต็มดูใหญ่ แล้วก็ดูแบบสวยกว่านะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะทำให้โครงสร้างที่ออกมาเนี่ยมันก็จะซ่อนแผ่น ถ้าคุณมองไปเนี่ยถ้าหน้าเหล็กใหญ่เนี่ยจะมองไม่เห็นแผ่น แต่ถ้าบางที่เนี่ยถ้าหน้าเหล็กมันเล็กมันซ่อนไม่พ้นนะครับ และข้อดีของหน้าเหล็กใหญ่ก็คือ คุณจะได้รางน้ำเนี่ยที่มีความสูงขึ้นนะครับก็ก้นรางน้ำก็จะใหญ่ขึ้น ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าเป็นหน้าเหล็กใหญ่ดีกว่านะครับ ต่อมานะครับด้วยลักษณะโครงสร้างนะครับ ในส่วนนี้ก็คือท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นบ้านหลังมุม แต่เขาทำหลังคาเหมือนหลังกลาง ก็คือเขาทำหลังคาเสมอแค่ตัวบ้านตรงนี้นะครับ ซึ่งในส่วนด้านข้างตัวบ้านเนี่ยท่านเจ้าของบ้านไม่ได้ทำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการปล่อยโล่งเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ถ้า ถ้าพูดจริงๆนะครับ ถ้าทำทีเดียวผมแนะนำว่าทำสุดนะครับ จะคุ้มกว่าจะดีกว่านะครับ เนื่องจากในส่วนนี้เดี๋ยวอนาคตคุณก็ต้องใช้พื้นที่ แต่ถ้าใครอยากปลูกต้นไม้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ทำแค่เสมอตัวบ้านก็ได้นะครับ ถ้ามองจากมุมด้านข้างนะครับ คุณจะเห็นเลยนะครับว่าโครงเหล็กเนี่ยเราขึ้น turn กันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็คือ turn กันสองชั้นเนาะ เวลาคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะมองจากมุมนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นเสาแผงเห็นเสาเดี่ยวนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีบ้านหลังมุมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เสาแผงดีกว่า เสาแผงเนี่ยจะเป็นเสาที่เอาไว้โชว์นะครับ เพื่อที่จะให้งานออกมาเนี่ยดูเต็มดูใหญ่แล้วก็ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ เสาแผงพวกนี้ก็มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มขึ้นไม่สูงเท่าไหร่นะครับ
Okay.
ก็คือเราคิดเฉพาะค่าเหล็กนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของรางน้ำนะครับ ซึ่งรางน้ำในส่วนนี้นะครับ ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ ว่าเราใช้รางน้ำเป็นสแตนเลสนะ ในส่วนนี้คุณจะเลือกก็ได้ว่าจะทาสีดำด้านก็ได้ หรือ จะไม่ทาสีดำด้านเหมือนแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือคุณเลือกได้เลย ถ้าบางคนอยากจะโชว์สแตนเลสนะครับ อยากจะโชว์เงินเงินเพื่อที่จะ match กับฉนวนของหลังคาเนี่ย ฉนวน พี ยู เนี่ย ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ไม่ต้องทาสี แต่ถ้าใครแบบว่าอยากให้มันดิบๆดำๆก็เราก็จะทาสีใต้ท้องรางให้นะครับ หน้างานประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในว่าเป็นยังไงตามมาครับ ต่อมานะครับผมยืนอยู่ด้านในแล้วนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่การตั้งเสาก่อนนะครับ การตั้งเสาเนี่ยนะครับต้องบอกให้เลยว่าตรงนี้จะเป็นเสาแผงนะครับ ซึ่งเสาแผงที่เราใช้ก็คือเราใช้เหล็กสี่คูณสอง สองต้นข้างนอกนะครับ แล้วก็นิ้วคูณนิ้วห้าต้นข้างใน นะ ในส่วนนิ้วคูณนิ้วห้าต้นข้างในเนี่ยจะเป็นระแนงเอาไว้ตกแต่งนะครับ และ เราจะเพิ่มคานนะครับเป็นสองจุด จะใช้สี่คูณสองเป็นคาน เพื่อที่จะให้เหล็กด้านนอกสองฝั่งเนี่ยเชื่อมติดกันนะครับ และมันจะเกิดความแข็งแรง ระแนงด้านในตรงนี้มันจะแข็งมันจะไม่อ่อนนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าใครอยากจะบอกว่าอยากจะต่อยาวๆเลยก็ได้ หรืออยากจะขัดด้วยคานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เสาแผงแบบนี้มีหลายรูปแบบนะครับ ก็ลองเลือกแล้วส่งมาก็ได้ เราสามารถทำตามแบบที่คุณต้องการได้เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นเสาเดี่ยวเราจะใช้สี่คูณสี่นะในการตั้งค้ำกับหลังคาไว้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงนี้เราตั้งแยกส่วนจากตัวบ้านก็จะเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังของผมเนี่ยก็ยังมีเสาอีกสองจุดนะครับ ซึ่งจะเป็นฝั่งตัวบ้านหนึ่งจุด แล้วก็ฝั่งหน้าบ้านหนึ่งจุดนะครับ ฝั่งหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นเสาแผงเช่นเดียวกันนะครับ เราแนะนำว่านะครับการทำท่อระบายรางน้ำนะครับ เราแนะนำเจ้าของบ้านว่าเราให้ถึงสองจุดเลยนะครับ ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าท่อเนี่ยเส้นหนึ่งเนี่ยก็หลายร้อยบาทนะครับ แต่ว่าเรารวมให้ในราคาของรางน้ำเลย เราไม่ได้บวกเพิ่มขึ้นด้วย แต่ถ้าท่านใดบอกว่าอยากได้แค่จุดเดียวก็ได้เช่นเดียวกัน การที่จะใส่จุดเดียวมันจะมีปัญหาเรื่องการ slope ของรางน้ำนะครับ ซึ่งถ้าใส่จุดเดียวเนี่ยเราต้อง slope รางน้ำเพิ่มขึ้น เพื่อให้น้ำมันเดนออกท่อฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้ากรณีสองจุดนะครับแบบของเราเนี่ยเราใช้ถึงสองจุดเช่นเดียวกัน นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งแล้วก็ฝั่งก่อนหน้าก็จุดหนึ่ง การใส่สองจุดเนี่ยจะเพิ่มนะครับอัตราในการระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ รางน้ำของคุณเนี่ยว่าใหญ่แล้วนะครับ ถ้าฝนตกมาหนักๆเนี่ยรางน้ำของคุณอาจจะล้นได้ ถ้ามันมีระบายแค่จุดเดียว ดังนั้นเนี่ยเราใส่การระบายให้ถึงสองจุดก็คือฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือแนบกับเสาแผงเลย ท่อระบายรางน้ำเนี่ย มีความสำคัญนะ แล้วต้องบอกให้อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าช่างคนไหนเนี่ยใช้เป็นท่อเล็กเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานะครับ เช่นใบไม้เวลาไปอุดตันเนี่ยมันก็จะไปอุดขวางท่อ การเดนน้ำออกมันก็จะเดนยากนะครับ มาดูอย่างตรงนี้นะครับ ท่อระบายที่ผมใช้เนี่ยนะครับ เราจะใช้ขนาดสามนิ้วนะ ซึ่งสามนิ้วเนี่ยเส้นรอบวงแบบนี้นะครับ สามารถเอามือเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยเห็นไหม ท่อระบายน้ำแบบนี้มันจะไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับ เวลาเกิด ใบไม้เข้าไปเนี่ยใบไม้ก็จะผ่านตัวท่อแล้วก็ออกมาเลยพร้อมกับน้ำเลยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องท่อตัน แล้วก็ไม่ต้องไปเก็บเศษใบไม้ในรางด้วย ไม่ต้องเก็บเลย ระบายทันแน่นอน แต่การที่จะใบไม้จะมาตกใส่รางได้เนี่ยมันจะต้องมีต้นไม้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยคุณสังเกตนะตรงนี้ไม่มีต้นไม้สูง มันก็จะไม่เกิดปัญหา แต่อีกอย่างนึงก็คือมันจะเกิดพวกคราบฝุ่นเนี่ยไปฝังแล้วก็รวมกับน้ำมันจะเป็นคล้ายๆขี้เลนขี้ดินอยู่ตรงรางน้ำอันนี้เกิดขึ้นได้แน่นอน ถ้ามันอายุมากขึ้นสิบปีขึ้นไปหรือห้าปีขึ้นไปแล้วแต่สภาพแวดล้อมแถวนั้นว่าฝุ่นเยอะหรือเปล่า ถ้าฝุ่นเยอะเนี่ยมันจะเป็นรวมเป็นเดน ถ้าคุณใช้ท่อเล็กนะ ท่อคุณอาจจะตันได้ ผมบอกงี้นะครับ มันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ บางทีน้ำล้นรางไปดูเสร็จ โอ้โห ท่อนี่เต็มเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องพิจารณานะครับ ต่อมานะครับ ผมจะพาขึ้นดูข้างบนนะครับ ด้านบนเนี่ยเราใช้แปคู่นะครับ เราวิ่งนิ้วคูณนิ้วเนี่ยสองเส้นคู่กันไปทางนี้เลยนะครับ ซึ่งสองเส้นที่เราวิ่งคู่กันนะครับ เราจะใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้ว แล้วก็ระยะห่างระหว่างแปเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าเซนนะครับ แล้วระยะห่างระหว่างคู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนหกสิบเซนแล้วแต่หน้างานนะครับ ในส่วนนี้เราวิ่งคู่ให้แบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเพิ่มลวดลายแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของหลังคาด้วย เหล็กแบบนี้คุณสามารถขึ้นไปยืนบนหลังคาได้เลย service ได้เลยแข็งแรงแน่นอนเหล็กไม่หักแน่นอนนะครับ รับน้ำหนักได้เป็นร้อยโลนะครับ แบบนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับ คนหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ โลขึ้นไปยิงหลังคาก็หลังคาก็ไม่เป็นไรนะ ก็เพิ่มความแข็งแรงให้นะครับ ต่อมานะครับ ไฟที่เราใช้เราใช้ไฟกล่อง ไฟนี้เป็นไฟกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งลักษณะของสีก็คือเราจะใช้สีที่เป็นดำด้านเหมือนกับโครงสร้างเหล็กนะครับ ซึ่งจะ match กันนะครับ มันจะเข้ากัน หลอดไฟตรงนี้คุณสามารถเลือกได้สองสีก็คือสีขาวแล้วก็สีส้มนะครับเขาจะบอกว่าเป็น daylight แล้วก็ warm นะครับ สี warm เนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ สี daylight จะเป็นสีขาว ก็คุณก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะ ในส่วนนี้หลังคาก็จะประมาณนี้นะครับ ยังมีอีกส่วนก็คือการเดินท่อไฟนะครับ การเดินท่อไฟเนี่ยเราจะเลือกใช้ท่อกลมสีขาวนะ ท่อกลมสีขาวตรงนี้เนี่ยก็จะตัดกับเหล็กสีดำด้านนะครับ มันก็จะ match กันมากๆเลย ดังนั้นใครที่ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้การใส่โค้งใส่งอใส่ต่อเราดูแลให้หมดนะครับ งานหลังคาก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะต่อเติมก็สามารถ add ไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่าง หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นงานหลังคาด้วยลอง add ไลน์ทิ้งไว้ก่อน เราจะยิงโปรประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ติดตามมาดีๆ โปรเราจัดหนักแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะต่อเติมแบบเร่งด่วน ตอนนี้เรามีแบบว่า fast ช่องทางด่วนนะครับแบบพิเศษเลย เช่น คุณเซ็นสัญญาเสร็จเริ่มงานเลยก็มีเหมือนกันนะครับ แต่โดยปกติแล้วเซ็นสัญญาจะเริ่มงาน สามสิบ วันไม่เกินนี้นะครับ ตรงนี้ใครอยากต่อเติมก็ฝากเอาไว้นะ วันนี้ไปกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ